สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป 10 อันดับอาชีพฟาร์มไวประจำเดือนเมษายน 2565 นะฮะโดยที่จะฟาร์มในจุดเดียวกันเป็นระยะเวลา 10 นาทีนะฮะ map ที่จะใช้ทดสอบจะเป็น map ในเขตเมืองคามาซีเวียเหนือพลัง 33,000 นะฮะแล้วก็ใช้ quest ฮาดูมเพื่อดูว่าเราตีมอนไปได้กี่ตัวแล้วนะครับ ส่วนพลังต่อสู้รวมของตัวละครอาชีพต่างๆที่นำมาทดสอบจะเฉลี่ยอยู่ที่ 33,400 นะฮะและพลังโจมตีจะเฉลี่ยอยู่ที่ 15,700 นะครับส่วน skill ของแต่ละอาชีพจะมีเลเวล 3 เท่ากันหมดนะฮะซึ่งในคลิปนี้พลัง map และพลังรวมของตัวละครจะมีความใกล้เคียงกันมากๆนะฮะแล้วก็ได้ปรับ build skill ของบางอาชีพใหม่นะฮะทำให้อันดับบางอาชีพอาจจะมีขึ้นหรือลงนะฮะก็ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางการเล่นในต่อไปนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับที่ 10 นะฮะหลันสืบทอดตีมอนไปได้ 577 ตัวนะครับ อันดับที่ 9 นะฮะฮัสซินตีมอนไปได้ 580 ตัวนะครับ อันดับที่ 8 นะฮะโซลาริสตีมอนไปได้ 594 ตัวนะครับ อันดับที่ 7 นะฮะน้องชายตีมอนไปได้ 598 ตัวนะครับ อันดับที่ 6 นะฮะเบอร์เซอร์เกอร์หรือว่าดาบใหญ่ตีมอนไปได้ 510 ตัวนะครับ อันดับที่ 5 นะฮะวูฟควีนหรือว่าเทเมอร์สืบทอดนะครับตีมอนไปได้ 613 ตัวนะครับ อันดับที่ 4 นะฮะริปเปอร์ตีมอนไปได้ 659 ตัวนะครับ อันดับที่ 3 นะฮะอาร์คเมจิเชียนหรือว่าวิสสืบทอดนะฮะตีมอนไปได้ 688 ตัวนะครับ อันดับที่2นะฮะ Destroyer ตีมอนไปได้691ตัวนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่1นะฮะเลกาทูตหรือว่าเซตอเวกนะฮะตีมอนไปได้732ตัวนะครับ ส่วนอันดับที่ 11ถึง36 ก็สามารถดูได้ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปจัดอันดับอาชีพฟาร์มไวประจำเดือนนี้นะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเลือกเล่นอาชีพได้ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ